ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
ภาคภูมิใจ ในฐานะเราเป็น พุทธศาสนิกชน ในอดีต ศาสนาจักร นำอาณาจักรนั่นคือ สถาบันพระมหากษัตริย์
ลูกสาวเอาไว้ ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า ในเรื่องที่จะทำให้คณะของเรา เกิดความไม่สบายใจขุ่นข้องหมองใจ เผาพวกเรา แต่เราควรจะ ดูแลจิตใจของเรา หรือผู้ฟังทุกท่าน ถ้าเราดูแลจิตใจของเรา อยู่สม่ำเสมอ ก็จะไม่คิด นอกกรอบ พระภิกษุ สามเณรของวัดใหญ่ ที่ จะฝาก ให้ญาติโยมได้ดูแล เพราะพระ นักบวชในพุทธศาสนาเนี่ย อาศัยญาติโยมถ้าไม่มีญาติโยมทำบุญไม่มีญาติโยมใส่บาตรพระอยู่ไม่ได้ใส่บาตรให้ฉัน ก็เข้าใจว่าญาติโยม ที่จะทำบุญก็อยากจะทำบุญกับพระ วัน ขึ้น15 ค่ำ
โรปุริสธรรมสารถิสัทธาเท วมนุสสานังพุทโธ สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ สัมปันโนสุขโต โลโนสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติวินโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุตตากินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา
ปุญญังปัสสะ ติทา สัพเพ ปิ
ภาคเจ้า เป็นองค์แรกในโลก อันหนึ่งในสมัยนั้นแล พระสังฆรัตนะ ได้บัง
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
โส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูเอวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหะหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว